สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตานะคะ วันนี้พบกับต้นอ้ออีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อจะมารีวิวรถสีใหม่ สีนี้คือสีฟ้าพาสเทล สั่งตรงมานะคะจากอุดรเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น M ศูนย์ สี่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาชมใกล้ๆเลย รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นคือ M ศูนย์ สี่ เป็นการขับแบบพวงมาลัย รถกอล์ฟพวงมาลัยซ้ายนะคะ ข้างหน้าสองที่นั่ง ข้างหลังสองที่นั่งนะคะ ข้างหน้าการขับนะคะจะเป็นการขับแบบพวงมาลัยซ้ายนะคะ พวงมาลัยซ้ายค่ะ จะมีนะคะเหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรกนะคะ เบรกมือนะคะ ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยเบามากๆนะ สังเกตนะ จอดอยู่กับที่อย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหมุนพวงมาลัยได้นะคะ เกียร์เดินหน้าค่ะ ถอยหลังนะคะ ทันสมัยเป็นแบบวงกลมนะคะ ระดับความเร็ว สาม ระดับค่ะ ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ระดับเร็วสุดนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ ค่ะนะคะ สามารถปรับความเร็วได้ ระบบหน้าจอเป็นระบบดิจิตอลตัวเลข สามารถบอกแบตเตอรี่คงเหลือ ระยะทางที่ขับไปแล้วก็ความเร็วนะคะ วิทยุ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ
蓝牙模式。
รุ่นนี้เนี่ยนะคะ M ศูนย์ สี่ บลูทูธแล้วค่ะนะคะ เป็นรุ่นบลูทูธนะคะ มีลำโพงสองฝั่งซ้ายขวาเลย ปรับโหมดตรงนี้นะ
声音模式。
นะคะ สามารถปรับโหมดได้ตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงได้ หรือว่าจะใช้เป็น เอส ดี card ฟังเพลงได้นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถจูนคลื่นได้ค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มนะคะ เพิ่มเสียงนะคะ ลำโพงสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะ เสียงดังมากๆ ลำโพงสองฝั่งซ้ายขวานะคะ อันนี้นะคะจะปีนะคะ ไฟนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ ตบเหมือนรถยนต์นะ ไฟหน้าค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สองดวงใหญ่ๆเลย กลางคืนนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะมองไม่เห็นเห็นชัดมากนะคะ ใบปัดน้ำฝนค่ะ ตรงนี้ตบเหมือนรถยนต์อยู่ที่ฝั่งขวามือนะคะ ใบปัดน้ำฝนนะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะจะเป็นไฟนะคะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาใช้งานต้องกดนะคะ กดลงค่ะ จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ กรณีว่าเราต้องการใช้ไฟฉุกเฉินนะคะ เวลาไม่ใช้งานนะคะ ให้ดึงขึ้นค่ะ ให้ดึงขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ การสตาร์ทนะคะ เป็นสองแบบค่ะ ก็จะเป็นกุญแจนะคะ กุญแจกับรีโมทนะคะ สามารถใช้กุญแจในการสตาร์ทได้เลย หรือว่าจะใช้เป็นรีโมทนะคะ สัญญาณกันขโมยคู่กันนะคะ ตรงนี้สามารถใช้รีโมทเปิดได้นะคะ การสตาร์ทรถนะคะ โดยใช้กุญแจใช้กุญแจเสียบค่ะ แล้วก็บิดหน้าจอติดนั่นคือติดแล้วนะคะ หน้าจอติดนั่นคือติดแล้วรถสตาร์ทไปแล้วนะคะ ส่วนโซนข้างหน้านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วค่ะ ที่วางแก้ว สังเกตนะว่านะคะ ข้างหน้าสองที่นั่ง ข้างหน้าสองที่นั่งคนขับอยู่ส่วนฝั่งฝั่งซ้ายมือนะคะอ่าตรงนี้นะคะสามารถนั่งได้สองคนนะคะ ที่วางแขนพักแขนตรงนี้ปรับได้นะคะ กระจกเป็นกระจกแท้นิรภัยค่ะ ระยะยาวไม่ขุ่นไม่มัวนะคะ ส่วนซ้ายกับขวาเนี่ยนะคะจะเป็นกระจกนะคะ ปรับข้างค่ะ จะปรับเป็นแนวตั้ง หรือว่าแนวนอนก็ได้นะคะ สามารถที่จะปรับองศาได้นะคะ ตัวรถนะคะมาในส่วนของนะคะ ส่วนแถวหลังค่ะ แถวหลังนั่งได้สองที่นั่งเช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะนั่งให้ดูค่ะ ข้างหลังสองที่นั่ง สังเกตว่าที่นั่งกว้างนะคะ ช่วงยาวนะคะ เขาไม่ติดเลยนะคะ ช่วงยาว เบาะการนั่งพิงนั่งสบายนะคะ เบาะนั่งพิงนั่งสบาย เบาะที่นั่งตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหนานิ่มมากเลยค่ะนะคะค่ะ สามารถที่จะปรับนะคะที่วางแขนขึ้นลงได้ค่ะ มาในส่วนตรงท้ายนะคะ M ศูนย์ สี่ ท้ายจะเป็นกล่องเก็บของจะนั่งไม่ได้นะคะ ท้ายจะนั่งไม่ได้ ตรงนี้นะคะจะมีกุญแจนะคะสำหรับเปิดท้ายค่ะ ท้ายตรงนี้เป็นกล่องเก็บของนะคะ สังเกตนะคะว่าจะมีระบบโชคอัพนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล่องเก็บของบุผ้าใบอย่างดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เป็นระบบโชคอัพเบาแรงมากๆเลยค่ะ ในส่วนของนะคะ ใต้รถค่ะ ระบบช่วงล่างนะคะจะเป็นระบบดิสเบรกค่ะ มีผ้าเบรก มีจานเบรกนะคะ โช้คสี่ต้น น้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้ายค่ะ ช่วงล่างแน่นมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างแน่นมากๆนะคะ ส่วนนะคะ แท่นชาร์จค่ะแถมไปคู่กับตัวตั้งเวลานะคะสามารถชาร์จไฟบ้านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปทำอะไรกับปลั๊กไฟแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยหัวปลั๊กเนี่ยนะคะก็จะเป็นหัวเสียบไฟบ้านได้เลยนะคะตรงนี้ค่ะ ในส่วนของการชาร์จนะคะ แนะนำว่าไม่ควรชาร์จเกินหกชั่วโมงนะคะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ การขับนะคะก็สามารถที่จะขับได้ สามสิบห้า ถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยค่ะค่ะ ตรงนี้นะคะมาในส่วนของกระบะ นั่งได้ไม่พอปรับเป็นกระบะได้ค่ะ การเปิดท้ายนะคะการเปิดกระบะนะคะต้องเปิดจากตรงท้ายนี่เท่านั้นค่ะ ดึงสลักตรงนี้นะคะ ดึงสลักตรงนี้นะ แล้วก็งัด กระบะออกมาปรับเป็นกระบะได้นะคะปรับเป็นกระบะได้เทิร์นของได้ใส่น้องหมาน้องแมวได้ ใส่พืชไร่ครัวสวนได้นะคะค่อนข้าง กว้างนะคะกระบะนะคะ หลังจากใช้เสร็จแล้วนะคะกระบะ ปิดกระบะนั่งได้เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้จุดเด่นนะคะเป็นกระบะล็อกสองชั้น ไม่สามารถเปิดกระบะจากข้างนอกได้เลย ปลอดภัยนะคะ การเก็บนะคะสินค้ามีค่าของมีค่าเก็บไว้ตรงกระบะนี้ปลอดภัยนะคะอ่า ในส่วนของตัวฐาน นะคะตัวฐานรถ นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ถึงข้างหลังเนี่ยนะคะ จะเป็นเหล็กหนาอย่างดี เกรดเหล็กหนา หนึ่งจุดห้า มิลเลยนะคะ ส่วนโซนข้างหน้าจะเป็นไฟเบอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไฟเบอร์แท้เกรดรถยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังคาเป็นไฟเบอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บงานนะคะทุกตรงสวยมากๆเลยค่ะนะคะ รถคันนี้นะคะจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเลยจะมีความยาวตัวรถอยู่ที่ สองเมตรห้า สองเมตรยี่สิบเซนขอโทษทีค่ะ จะมีความยาวของตัวรถอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ความกว้างของตัวรถอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะไม่รวมกระจกข้างนะคะ กว้างที่ตัวรถอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะไม่รวมกระจกข้างค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ ต้นอ้อจะพาไปนะคะขับรีวิวให้ดูนะคะ ยางเป็นยางเรเดียนเป็นยางเติมลมนะคะไม่มียางในสามารถเติมลมได้ค่ะค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อจะขับให้ดูรถเนี่ยนะคะหน้าจอติด นั่นคือติดแล้วสามารถขับไปได้เลยนะคะ วิธีการขับนะคะตรงนี้คือคันเร่งค่ะ ตรงนี้คือเหยียบเบรกนะคะ คันเร่งเหยียบเบรกแนะนำนะคะให้ใช้ข้างขวาข้างเดียวในการขับนะคะจะปลอดภัยนะคะอ่า หน้าจอติดนั่นคือติดแล้วเราสามารถที่จะปรับนะคะความเร็วนะคะที่หนึ่ง สอง สาม ระดับหนึ่ง ยี่สิบ ระดับสอง สามสิบ ระดับสาม สี่สิบนะคะ คนที่ขับรถยนต์เป็นเนี่ยสามารถปรับระยะระดับไปที่ ระดับสามได้เลยแล้วก็ไปบังคับความเร็วที่คันเร่งตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังขับไม่เป็นหัดขับอยู่นะคะแนะนำไปที่เกียร์หนึ่งก่อนค่ะจะล็อกความเร็วที่ยี่สิบนะคะเดี๋ยวต้นอ้อ ขับที่เกียร์หนึ่งก่อนละกันแล้วระหว่างการขับเนี่ย ต้นอ้อจะ เปลี่ยนเกียร์ความเร็วระดับระหว่างขับ นะคะเพื่อจะให้ดูว่า มีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปนะคะ ไปค่ะ การขับนะคะเราสามารถที่จะ เปลี่ยนเกียร์ระหว่างขับได้เลยนะคะแล้วสังเกตนะว่าต้นอ้อเนี่ยนะคะ ใช้มือข้างเดียว ในการขับได้เลยหมุนพวงมาลัยได้เลย เนื่องจากพวงมาลัยมันเบามากๆค่ะ ระดับสองนะคะความเร็วอยู่ที่สามสิบค่ะ หมุนพวงมาลัยนะคะ ได้เลยนะคะ ไปที่ระดับสามค่ะ ถ้าคนขับรถยนต์เป็นเนี่ยนะคะสามารถที่จะปรับความเร็วนะคะ ระดับสามแล้วก็ให้ความเร็วมันอยู่ที่เท้าเราได้เลยค่ะนะคะ สังเกตนะว่าระหว่างเปลี่ยนเกียร์รถไม่กระชากเลยนะคะ รถไม่กระชากเลย ขับง่ายค่ะ ขับง่ายมากๆนะคะ ถอยหลังค่ะ แนะนำนะคะว่าถอยหลังให้เป็นเกียร์หนึ่งก็พอค่ะ นะคะ เห็นไหมคะว่าขับง่ายมากๆนะคะ แต่หากใครยังขับรถไม่เป็นแนะนำให้ใช้สองมือนะคะในการหมุนพวงมาลัย จะสะดวกมากกว่าค่ะ รุ่นนี้ย้ำกันอีกรอบนึงค่ะ นี่คือรถไฟฟ้ารุ่น M-04 เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นี่คือสีใหม่นะคะ สี ฟ้าพาสเทล เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางนะคะ รถทุกคันผลิตใหม่ตามออเดอร์ลูกค้าค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ ตามสีที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะสามารถสั่งทำสีได้สั่งผลิตได้ค่ะ คิดจะซื้อรถไฟฟ้าครั้งใดคิดถึง clpcar รถไฟฟ้า บริการจัดส่งทั่วประเทศ service ทั่วไทยอะไหล่มีทุกชิ้น ตรงปกไม่จกตา ใครสนใจติดต่อได้ตามหน้าจอที่ขึ้นนี้ค่ะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน ช่องของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย